สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอโกสัมพีนครจะพาไปดู BCG ในพื้นที่กันค่ะ
BCG อำเภอโกสัมพีนครมีเป้าหมายปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรสู่ 3 สูงคือ ประสิทธิภาพสูงมาตรฐานสูงและรายได้สูง โดยยึดหลัก คน พื้นที่ สินค้า เป็นหลักในการทำแผนพัฒนา BCG Value Chain มันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอโกสัมพีนคร สำนักงานเกษตรอำเภอโกสัมพีนครได้กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ประชุมชี้แจงการดำเนินงานและสร้างความเข้าใจให้แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอโกสัมพีนครให้เข้าใจถึงแนวทางวิธีการการดำเนินงาน BCG โมเดล 2. ร่วมกำหนดเป้าหมายบุคคลในการพัฒนาจากข้อมูล KTDC จังหวัดกำแพงเพชร 3. ร่วมจัดประชุมชี้แจงให้แก่เกษตรกรเป้าหมาย และร่วมกำหนดทิศทางการพัฒนาให้มีความสอดคล้องและสัมฤทธิ์ผลตามความเป็นจริงและตรงกับความต้องการของเกษตรกร 4. ประชุมชี้แจงแนวทางการพัฒนาให้กับหน่วยงานภาคีเพื่อการบูรณาการอย่างมีประสิทธิภาพ 5. ติดตามการดำเนินงานและประเมินผลการปฏิบัติงานด้วยระบบ T&V System จากการจัดเวทีชุมชนสามารถกำหนดแผนพัฒนา BCG Value Chain มันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอโกสัมพีนครได้ดังนี้ Bioeconomy เศรษฐกิจชีวภาพ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว จากแผนพัฒนา BCG Value Chain สามารถกำหนดแผนการพัฒนารายปีให้สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรและงบประมาณได้ดังนี้ ปี 2566 1. การถ่ายทอดองค์ความรู้การผลิตมันสำปะหลัง 2. จัดทำแปลงสาธิตการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต 3. จัดทำแปลงทดสอบสายพันธุ์ 4. จัดทำแปลงสาธิตระบบน้ำ 5. ส่งเสริมการใช้อินทรีย์วัตถุและสารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมี 6. การแปรรูป ปี 2567 1. ส่งเสริมการจัดทำแปลงพันธุ์สะอาดเพื่อรองรับการเป็นศูนย์จำหน่ายพันธุ์มันสำปะหลัง 2. ส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าสินค้าเช่นการทำมันเส้นสะอาดการแปรรูปอาหารตามมาตรฐานอาหารและยา 3. ส่งเสริมการใช้อินทรีย์วัตถุและสารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมี 4. ส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเช่นการทำถ่านอัดก้อนการทำปุ๋ยหมัก 5. ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรสู่แปลงใหญ่ ปี 2568 1. ส่งเสริมการเชื่อมโยงตลาดทั้งสินค้าต้นทางกลางทางและปลายทางให้เกิดความมั่นคงด้านการตลาด 2. ส่งเสริมการพัฒนาสินค้ามูลค่าสูง ปี 2569 จัดทำสรุปผลการพัฒนาและจัดทำโมเดลการพัฒนาเพื่อขยายผลต่อไป ผลดำเนินการตามกระบวนการ BCG โมเดลปี 2566 สำนักงานเกษตรอำเภอโกสัมพีนครได้มีผลดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำแปลงผลิตมันสำปะหลังโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อทำการทดสอบสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อสาธิตการผลิตมันสำปะหลังโดยยึดจากหลักวิชาการและอิงองค์ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อผลิตพันธุ์มันสะอาดไว้ใช้ในชุมชน โดยดำเนินการจำนวน 3 สายพันธุ์ได้แก่สายพันธุ์ระยอง 5 ระยอง 15 และชากังราว 1 โดยมีเป้าหมายลดต้นทุนลงได้20%และสามารถเพิ่มผลผลิตได้20%โดยการนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตดังนี้ ด้านการถ่ายทอดความรู้การผลิตให้แก่เกษตรกรเป้าหมาย ด้านการปรับปรุงบำรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุ ด้านการจัดการพื้นที่ให้มีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูก ด้านการคัดเลือกท่อนพันธุ์และระยะการปลูกที่มีความเหมาะสม ด้านการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ด้านการทำระบบน้ำหยดในแปลงเพื่อเป็นการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพ ด้านการสำรวจติดตามแปลง จากการจัดเก็บผลผลิตเบื้องต้นที่อายุ 6 เดือน 15 วัน คาดว่าจะสามารถมีผลผลิตไม่ต่ำกว่า 5,500 กิโลกรัม จากเดิมเคยได้ที่ 3,600 กิโลกรัม ลดต้นทุนลงได้ 500 บาทต่อไร่ 2. สามารถมีแปลงพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดไว้ใช้ในชุมชนในปี 2567 3. การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายและเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า โดยเกษตรกรต้นแบบดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ในด้านการแปรรูปอาหารเช่นมันหลามขนมหม้อแกงมันเชื่อม ด้านการแปรรูปเชิงอุตสาหกรรมเช่นแป้งฟลาวมันสำปะหลัง การประกอบอาชีพเกษตรจะประสบความสำเร็จได้ต้องอาศัยปัจจัยหลายด้าน ทั้งการมีองค์ความรู้ที่ดี สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและเอื้ออำนวย การดูแลเอาใจใส่ของเกษตรกร รวมถึงการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ในการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยี และข้อมูลข่าวสารให้แก่เกษตรกร โดยสามารถขยายผลจากเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จสู่เกษตรกรรายอื่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ